เอาวันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเป็นสมาชิกของเซตนั้นๆนะครับนะสำหรับสมาชิกมันมีสัญลักษณ์อยู่ก็คือไอ้เจ้าคล้ายๆตัว E ครับเนี่ยก็คือตัวนี้เนาะเนี่ยเหมือนตัว E นะครับ การเป็นสมาชิกของเซตก็คือ feeling ก็เหมือนกับน้องๆเป็นสมาชิกของห้องเรียนห้องนั้นอะไรแบบเนี้ยนะครับไปดูแบบฝึกหัดข้อที่สี่กันข้อที่สี่บอกให้เซต A มีสมาชิกเนี่ยมีหน้าตาเป็นเจ้า A ไอ้เจ้า B ไอ้เจ้า C และก็ไอ้เจ้า D โอเคป่ะงั้นสมาชิกของไอ้เจ้าเซต A เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะจากแบบฝึกหัดก่อนที่เราเรียนเรื่องของจำนวนสมาชิกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จวะอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะเราไปดูข้อที่ สี่จุดหนึ่ง กันเลยข้อที่ สี่จุดหนึ่ง บอกว่า ปีกา B ปีกา B นะอ่าเป็นสมาชิกของ A จริงหรือเท็จอ่าข้อนี้ตอบจริงหรือเท็จครับติ๊กตอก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  คำตอบนะครับการเป็นสมาชิกเนี่ย คือเหมือนกับว่า เหมือนชื่อน้องๆอ่ะเหมือนมีไอ้เจ้าชื่อไอ้ A ไอ้ B ไอ้ C ไอ้ D นะครับน้องบอกว่านี่ไงพี่ไอ้ B ก็คือไอ้นี่ไงนะแต่ไอ้เจ้า B เนี่ย มันไม่มีวงเล็บครอบมันอยู่นะมันไม่มีวงเล็บครอบมันอยู่ไอ้วงเล็บตัวเนี้ย คือเหมือนเป็นห้องอ่ะเหมือนเป็นห้องเหมือนเป็นการบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือเซตเนี่ยมันคือเซต แต่แต่แต่ไอ้เจ้าวงเล็บอันนี้เนี่ยของไอ้เจ้า B เนี่ยไม่ใช่เซตนะครับมันไม่ใช่เซตนะเออมันเป็นเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นปีกาวงเล็บปีกาของไอ้เจ้า B อ่ะซึ่งถามว่าแล้วในเซตเนี่ยมันมีวงเล็บปีกาของเจ้า B ไหมคำตอบคือไม่มีครับงั้นข้อนี้ถามว่าวงเล็บปีกา B เป็นสมาชิกของเซต A ใช่หรือไม่จริงหรือเท็จชัวร์หรือมั่วนิ่มคำตอบคือเป็นเท็จครับโอ้โหมีใครตอบถูกบ้างเนี่ย นะครับตอบเป็นเท็จนะไอตอบเป็นจริงมาผิดเลยนะครับไอตอบเป็นจริงมาเนี่ยไม่ถูกนะเพราะว่าอย่างที่อธิบายนะครับไอเจ้าปีกกาตัวเนี้ย มันไม่ใช่เซตนะมันไม่ใช่เซตนะครับอ่าแต่ว่ามันติดเป็นไอเจ้าเหมือนเป็นเหมือนเป็นยศของไอเจ้า B อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วไอเจ้า B มันมี B ที่มันมีวงเล็บปีกกาข้อไหมล่ะ ไม่มีนะโอเคป่ะงั้นข้อ สี่จุดหนึ่ง จึงเป็นเท็จนะครับอ้าวไปต่อ สี่จุดสอง สำหรับข้อ สี่จุดสอง เฮ้ยข้อนี้ปุ๊บ มีปีกกา ซี ดี แล้วก็มีไอ้เจ้าการเป็นสมาชิกแต่ว่ามันมีขีดแดดครับ งั้นขีดแดดแบบนี้ก็คือ แปลก็แปลตรงตัวว่า ไม่เป็นสมาชิกนั่นเองนะครับงั้นแปลว่าปีกา ซี ดี ไม่เป็นสมาชิกของเซต A จริงหรือไม่จริงครับมาชัวร์หรือมั่วนิ่มติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าลองคิดดูก่อนนะจริงหรือไม่จริงข้อนี้ เมื่อมันบอกว่า ไม่เป็นสมาชิกนะครับเราก็ไปดูครับว่าเฮ้ยมันมีสมาชิกตัวใดอะหน้าตาเป็นปีกา C กับ D ไหมล่ะ คำตอบคือไม่มีครับ คำตอบคือไม่มีพอไม่มีมันก็ต้องไม่เป็นสมาชิกของเซต A พอไม่เป็นสมาชิกของเซต A งั้นประโยคนี้จึงถูกต้องครับงั้นก็ข้อนี้จึงเป็นจริงครับอืม อ้าวพี่แล้วข้อแรกมันเป็นเท็จได้ไงก็ข้อแรกมันบอกว่ามันเป็นสมาชิกมันจึงเป็นเท็จแต่ข้อนี้มันบอกว่าไอเนี้ยไม่เป็นสมาชิกไงเข้าใจป่ะเลยเป็นจริงอ่าเก็ตยังนะครับต่อไปข้อที่ สี่จุดสาม ข้อสุดท้ายสำหรับแบบฝึกหัดนี้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเซตว่างนะครับเรียนจากแบบฝึกหัดก่อนไปแล้วนะเซตว่างเป็นสมาชิกของเซต A จริงหรือไม่ชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับเซตว่างเป็นสมาชิกของเซต A คำตอบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันว่างไหมอ่ะ เหมือนถามว่าไอ้ห้อง A เนี่ยมันว่างไหมอ่ะ ไม่ว่างครับ <laughs> มันไม่ว่างอ่ะงั้นเซตว่างเป็นสมาชิกของเซต A ไหมคำตอบคือเป็นเท็จครับไม่จริงครับเป็นเท็จครับ จบครับนะจริงๆแล้วในข้อ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง สี่จุดสาม เนี่ยคือมันผิดหมดเลยคือมันมีวงเล็บปีกกามา วงเล็บปีกกาคือถ้าจะมองว่ามันเป็นเซตการเป็นสมาชิกมันไม่ได้มันไม่ได้ยกมาทางห้องอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ได้ยกตัวห้องมาด้วยเวลาถามว่าเนี่ยอย่างน้องอ่ะ น้องชื่ออะไรก็ตามอ่ะน้องเป็นสมาชิกของไอ้เจ้าห้องนี้ไหมก็แต่ชื่อน้องเข้าใจป่ะแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องยกห้องนั้นมาครอบน้องไว้ครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่สี่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพี่ก็คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับง่ายๆสั้นๆนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ